มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ปลงผมนาคมาเด้อ
พ่อ พ่อปลงผมนาคบ่จ้า พากันมาปลงผมนาคบ่
แม่ใกล้ถึงไหม
บ่ นี่นะซุ่มนะ แม่ยักษ์ยังแม่เพิ่นสิปลง เพิ่นสิตัดบ่ พ่อตัดบ่จ้า พ่อพี่ บ่ได้เอิ้นชื่อเนาะเมื่อกี้เนาะ
เอา ต้องเอาข้างในตัดไปเขา
พ่อกรรไกรบ่ค่อยคม เอาทางในตัดเด้อจ้า ก็สิเข้า
เอานี่เด้ บ่ได้ส่วนยากเลยล่ะ
หนูซื้อไว้ที่นู่นแต่หนูลืม
โอ้ย บวชโดนๆ ก็นั่นแหละ ก็ได้ยังสิได้พบฟังให้กินดอก
หนูคือบ่ให้ช่วยมาตัดนั่นแน่ เจ๊น้อย
จัก 3 พรรษาก็ว่า
อ่ะ บีม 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 มา เดี๋ยวพี่ไปเรียกเอง
เอิ้นกันมา เอิ้นกันมา มันสิล่วงเวลา
เร็วๆ ไอ้ฟงไอ้เฟิร์นเขาสิตัดปะ อันนั้นเดี๋ยวช่วยหน่อย
เด้อ
ตัดไป
จาน คิวเลย จาน นี่นั่นนั่นเยอะ
เห็นละ เฮ็ดให้นี่ละ ให้มันหนีบแล้วก่อน
แต่ เออ วางยันมาบ่เห็นจะหรอก
เห็นอยู่ เอามองลึกๆ
อุ้ย ลืมขอขมากันบ่เมื่อกี้เฮา
อ๋อ
ขอขมาสาธุนะ นาคนะ
เออ บ่ยากหรอก ยากนั่นนั่น
ม่วนบ่ คือประมาณเอามุมมากั้ง
อันไหนลุงช้างไหน แล้วเพื่อนก็ตัดก่อนเพื่อนเลยค่ะ
เอาผู้มันตัดก่อนหมู่แล้ว
พ่อไปถามซิ พ่อไปถามซิ
สาม ภาษาในใจแน่แหละ
ไอ้ดำชาตัดไป ตัดไป เอาตัด รอคิวมา
อันนี่ มันคือพระสังกระจายครับบัดนี้ ผมบ่ได้ออกไปหาไปสู่ป่า เพราะว่า ยาก ยากหลาย บอก บอกไม่ให้บอก แต่ว่าผมย้านพ่อถ่า สิว่าบักสัว โอ้ แล้วมันคือบอกว่า ผมย้ายดินเขาน้ำสอนหลังบ้าน ยาก
บอกให้พากันทำดี บอกคุณเลยออกไปเอาผ้า
อันใหญ่ๆ ล้างหัวเลย ลูบหัวเลย ใกล้เจ้าน่ะลูบหัวออก
หนูน้อยหลบก่อนลูก เดี๋ยวหนูจะเปียก
เป็นนาคก็ต้องทรหด ไปพ่อ มาล้างหัวนาค
โยโย่อยู่
ลูบออกเลย ลูบออก ล้างเลือดล้างอะไรออก เลือดอันไหนไม่ดีให้ล้างมันออก
น้ำร้อนทั้งน้ำเย็นก็
ความอดทน
ท่องให้ได้หมดทุกตัว เสียงดังๆ
เบี้ย ไอ้เบี้ย มาแม่ มาล้างหัวนาคด้วยนี่ มาล้างหัวนาคเจ้าครูเนี่ย
ว้าย มาแล้ว
ได้รู้ความทรหดอดทน มาไปอีหล่า มาล้างหัวอ้ายไปเนี่ย มาล้าง ไป ไปลูกรอบหัวบาดนี้ เพิ่นบวชแล้ว
ให้ใหญ่ให้ยาว
ไปเพิ่นได้บาดนี้
อยู่ยืนยาว
เอ้า น้ำมันแตกคือฮ้อน
น้ำมันแตกคือฮ้อน วันเดียวไอ้ส่งมาแล้วบัดนี้เนาะ
เอาไปจ้ะ
เบิดไปกับเปลี่ยนผ้า